สองสี่เจ็ดศูนย์เนี่ย เป็นเลขมหามงคลนะคะ เป็นเลขที่ต้องบอกว่า ทุกคนเนี่ยจะร่ำจะรวยนะคะเนาะ วันนี้หลายคนเนี่ยประสบปัญหาเหมือนกันไหมคือ เออหลายครั้งเนี่ยไปเป็นแม่ค้าออนไลน์เนาะ แล้ว มาขายสินค้าตามกระแสนะคะ ก็ ถูกลอยแพหลังบ้านเองนะคะ จะต้องมาแพ็คของส่งของเอง จะต้องมาเรียนรู้ระบบเองนะคะ จะต้องไปเรียนทำ TikTok เองนะคะ จะต้องไปเรียนทำอันนั้นอันนี้เองนะคะ ซึ่งหลายคนประสบปัญหาแบบนี้ปุ๊บนะคะ วันนี้กาฟิลจะมาบอกให้เนาะว่า สองสี่เจ็ดศูนย์ เนี่ยมันคืออะไรนะคะ ตัวเลขมหัศจรรย์นะคะ เขาเรียกว่า social commerce social commerce เนี่ยคืออะไรนะคะ social commerce นะคะ ก็คือ สิทธิที่คุณจะได้รับเนาะ คุณก็จะเป็นเจ้าของแฟรนไชส์นะคะ ที่เป็น Global Business Platform คุณจะเปิดออนไลน์ขายได้ทุกช่องทางเลยนะคะ รวมถึงสินค้าที่คุณจะทำเนี่ย มันจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับนวัตกรรมสุขภาพ เห็นไหมคะ ที่กาฟิลทำ TikTok เนี่ยนะคะ ก็เป็นสินค้านวัตกรรมสุขภาพ คุณก็จะได้สิทธิ์นั้นนะคะ แล้วคุณก็จะมีระบบหลังบ้านที่เป็น dropship เนาะ เขาเรียกว่าเบาตัวนะคะ ขนาดกาฟิลอยู่ประเทศเกาหลีนะคะ กาฟิลไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าแม้แต่ชิ้นเดียวนะคะทุกคน อันนี้คือ social commerce นะ มีคลังข้อมูลนะคะ มีคลังสื่อภาพต่างๆ ให้เราไปทำการตลาดโดยที่เราไม่ต้องไปทำไปถ่ายรูปเอง ไม่จำเป็นต้อง ถ่ายรูปเก่ง เพราะบริษัทเขามีให้หมดนะคะ และที่สำคัญเรามีอิสรภาพในการขายในการขยายนะคะ กำไรทุกชิ้นเนี่ยไม่ได้มีการบังคับหรือรักษายอดนะคะ อันนั้นเป็นสิทธิ์ของคุณเลยว่าคุณจะอยากได้เงินเท่าไหร่แต่ละวันเนาะ คุณสามารถ control กำหนดได้เองนะ มันเป็นรายได้ของตัวคุณเนาะ และที่สำคัญเนี่ยคุณจะได้รับที่ปรึกษาปรึกษาคุณตลอดเส้นทางนะคะ วันนี้เนี่ยกาฟิลบอกเลย social commerce เนี่ยมาแรงมากๆ มันไม่ได้เป็นออนไลน์ที่แบบขายเองแพ็คของเองเงินจมนะคะ แค่เราเข้ามาจอยนะคะ ในราคานะคะ สองสี่เจ็ดศูนย์ คุณก็จะได้รับสิทธิ์ได้รับสื่อในการทำตลาด มีเว็บไซต์ส่วนตัวส่วนบุคคลนะคะ และคุณจะได้รับคอร์สเรียนสอนนะคะ ทำการตลาดนะคะ สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ทำการตลาดอ่า TikTok ฟรีนะคะ ร่วมด้วยเนาะ ตรงนี้กาฟิลบอกเลยลงทุนเพียง สอง สี่เจ็ดศูนย์ คุณจะได้รับทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ใครที่มองหาเนาะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ มองหาการทำธุรกิจ social commerce เป็นอีกหนึ่งทางรอดนะคะทุกคน คุณอยากได้เท่าไหร่ คุณอยากได้มาก คุณก็ทำมาก คุณอยากได้น้อย คุณก็ทำน้อย อันนี้คือ social commerce นะคะ วันนี้กาฟิลฝาก